พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ มาตราที่สิบสี่ พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์หมายถึงพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นกฎหมายที่ควบคุมและป้องกันการกระทำผิดที่เกิดขึ้นจากการใช้คอมพิวเตอร์และระบบที่เกี่ยวข้องเช่นการเข้าถึงระบบโดยไม่ได้รับอนุญาตการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จหรือสร้างความเสียหายการปลอมแปลงข้อมูลและการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นภัยต่อสังคมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความปลอดภัยด้านสารสนเทศและสร้างความตระหนักถึงผลกระทบของการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์บทลงโทษพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตราที่สิบสี่ พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ กำหนดความผิดเกี่ยวกับการนำเข้าหรือเผยแพร่ข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนเป็นเท็จหรือมีลักษณะลามกอนาจารโดยมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ความผิดในมาตรานี้ครอบคลุมถึงการนำเข้าข้อมูลปลอมที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน การนำเข้าข้อมูลเท็จที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศหรือการเผยแพร่ข้อมูลลามกที่ประชาชนเข้าถึงได้ มาตรา สิบสี่ แบ่งเป็น ห้า วรรคย่อย หนึ่ง มาตรา สิบสี่ หนึ่ง เศร้าการนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมหรือข้อมูลอันเป็นเท็จโดยมีเจตนาทุจริตหรือหลอกลวงและน่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนไม่รวมความผิดฐานหมิ่นประมาท สอง มาตรา สิบสี่ สอง เศร้าการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จที่น่าจะสร้างความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศความปลอดภัยสาธารณะหรือโครงสร้างพื้นฐาน สาม มาตรา สิบสี่ สาม เศร้าการนำเข้าข้อมูลที่เป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญา สี่ มาตรา สิบสี่ สี่ เศร้าการนำเข้าข้อมูลที่มีลักษณะเป็นสื่อลามกอนาจารและข้อมูลนั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ ห้า มาตรา สิบสี่ ห้า เศร้าการเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่รู้ว่าเป็นข้อมูลตาม หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ ตัวอย่างเคสประกอบ ข่าวปลอม Fake News เศร้าการสร้างหรือแชร์ข่าวปลอมที่ไม่มีมูลความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นข้อมูลที่อาจทำให้ประชาชนเข้าใจผิดหรือสร้างความตื่นตระหนกอาจเข้าข่ายความผิดตามมาตรา สิบสี่ หนึ่ง และ ห้า วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโพสต์ระบุตามที่มีผู้โพสต์ในทวิตเตอร์ใช้ชื่อบัญชีว่า Democracy Fiat Party และ Facebook ชื่อ แหม่มโพธิ์ดำ ได้นำข้อความอันเป็นเท็จกล่าวว่าสสก้าวไกลจะโดนใบแดงอีกเกือบสิบคนเพราะว่าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนหน้านี้ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้ไปเลือกตั้งท้องถิ่นนั่นแหละเช่นอบต.เทศบาลอบจ.สก.สข.ผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วไม่ได้ทำหนังสือแจ้งว่าทำไมไม่ไป อันนี้ก็เป็นคุณลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญอีกโดยประชาชนได้นำข้อความดังกล่าวไปโพสต์เผยแพร่ผ่านสื่อ ตามช่องทางต่างๆนั้น กกต.ขอชี้แจงว่าข้อความดังกล่าวเป็นข้อความเท็จกล่าวคือกกต.หรือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในสำนักงานกกต.หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกคนไม่เคยให้ข้อมูลหรือเผยแพร่ข่าวสารหรือแจ้งข่าวไปยังสื่อมวลชนหรือช่องทางการสื่อสารใดๆว่าสส.
พรรคก้าวไกลจะถูกจำกัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเลือกตั้งและพรรคการเมืองหรือจะเป็นผู้ได้รับใบแดงจำนวนสิบคนตามที่สื่อต่างๆได้นำข้อความไปโพสต์แต่อย่างใดทั้งสิ้นจึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ